เด็กเป็นหลัก พี่ก็เลยบอกว่ามันเป็นสิ่งที่สองคนเขาเริ่มมีความรู้สึกที่ดีต่อกันโดยที่ไม่ได้มองว่าเป็นชายหรือหญิง ความแตกต่างที่เหลือเรื่องนี้
เขาเปิดไมค์อยู่ตลอดหรือเปล่า
ไม่ครับไม่เป็นไร เขายังไม่เริ่ม
ผัดกันถืออ่ะผัดกันถือผัดกันถือผัดกันถือ อ่า
ครับ Best Scene ครับ ครับ
อ่ะสำหรับ
เป็นไงบ้างอะครับ ตอบเลยป่ะครับ
โอเคเดี๋ยวเริ่มเลยค่ะเริ่มเลย
ครับ
ขอแสดงความยินดีกับรางวัล
Best Scene ครับ
Best Scene of the Year นะคะ
ค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะความรู้สึกสำหรับซีรีส์เรื่องนี้ที่เราแบบ ได้ทำ
ก็สำหรับผมก่อนก็เมื่อกี้ก็คงบอกไปแล้วคือผมต้องขอบคุณทุกๆคนนะครับว่า
ค่ะ
ผมว่ามันเป็นซีรีส์ที่มีความหมายแล้วมันจะไม่เกิดขึ้นเลยถ้าขาดทีมงานทุกๆคนแล้วก็นักแสดงทั้งสองคนกับน้องฟรีนน้องเบรคครับผม
ค่ะน้องฟรีนเป็นยังไงบ้างคะกับซีนนี้ที่ได้รางวัลเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
ดีใจดีใจค่ะ จริงๆเราก็ตั้งใจกันทุกซีนจริงๆหนูว่าในซีรีส์ปิ่นภักดิ์คือสำหรับฟรีนมันคือ
ค่ะ
best scene ทุกซีนจริงๆ ถ้าถามว่าชอบซีนไหนที่สุดหรือว่าซีนไหนประทับใจที่สุด ทุกสำนักข่าวคือฟรีนจะเลือกตอบว่าทุกซีนค่ะ คือกว่าจะแบบ launch ผลงานออกมาได้เป็นรูปเป็นร่างจนมันจบจนมันแบบ proud of พวกเรามากๆเนาะเพราะว่าทุกคนเต็มที่มากๆจริงๆก็วันนี้ได้เป็นรางวัลแรกเลยเนาะพี่ฟิวสำหรับปิ่นภักดิ์ก็ดีใจมากๆค่ะ
ใช่ครับ
แล้วนอกจากรางวัลนี้แล้วเนี่ยแต่ว่าอันนี้เป็นแค่รางวัลที่หนึ่งเริ่มต้นของซีรีส์เรื่องนี้เนี่ย คาดหวังอะไรต่อไปไหมคะหรือว่าแบบกับซีรีส์ปิ่นภักดิ์
สำหรับผมผมว่าสิ่งที่ผู้ชมได้ชมไปตั้งแต่ซีรีส์ on มาจนถึงวันนี้ผมรู้สึกว่ามันเป็นรางวัลที่ดีที่สุดแล้ว
ค่ะ feedback จากแฟนๆหรือผู้ชมถูกไหมคะ
มันคือความรักที่ดีมากๆแล้วครับ
ก็ แรง support จากทุกคนที่ชื่นชอบซีรีส์เรื่องนี้ถูกไหมคะมีอะไรอยากจะบอกแฟนๆที่ชมแล้วก็ให้กำลังใจอยู่ตลอดไหมคะ
ใช่ครับ เชิญครับคุณปิ่น
ก็หญิงปิ่นขอบคุณค่ะขอบคุณจริงๆเพราะว่าตั้งแต่การเดินทางครั้งแรกเลยตั้งแต่ที่เรายังแบบเริ่มถ่ายทำกันก็มีแฟนๆที่คอยส่งกำลังใจให้ตลอดจนถึงวินาทีสุดท้ายที่เป็นตอน Final EP แล้วก็ มัน ดีใจแล้วก็ตื่นเต้นที่ยังมีพี่ๆทุกคนอยู่ในการเดินทางทุกๆครั้งของเราก็ฝากพี่ๆ support แล้วก็เป็นกำลังใจแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆค่ะ
ค่ะแล้วหลังจากนี้จะสามารถติดตามผลงานหรือว่าอะไรของน้องฟรีนน้องเบคกี้
ตอนนี้ปิ่นภักดิ์ก็จะมีเขาเรียกว่าอะไรนะ rerun ผ่านทาง
ดูนะ
Idol Factory YouTube ค่ะ ก็สามารถดูได้ตลอดเลยตั้งแต่ EP แรกจนถึง EP สุดท้ายเลยค่ะ
แล้วสำหรับแฟนๆต่างประเทศอะตอนนี้มีแบบ plan ทัวร์หรือว่าอะไรต่างประเทศ
ปีหน้าค่ะอาจจะมีแน่นอนแต่เดี๋ยวต้องรอติดตามว่าเป็นยังไงใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะ
คือเริ่มเป็นปีหน้าเลย โอเคถ้างั้นเดี๋ยวฝากไปสวัสดีปีใหม่ล่วงหน้าแล้วกันกับแฟนๆหรือว่าผู้ชมที่ติดตาม
ได้เลยค่ะก็ Happy New Year นะคะทุกคนก็หวังว่าปีหน้าจะเป็นอีกปีหนึ่งที่เป็นปีของเราเนาะแล้วก็ มีความสุขมากๆสุขภาพแข็งแรงแล้วก็ happy happy ทุกทั้งปีเลยค่ะทุกวันเลยค่ะ
ใช่
เขาประกาศรางวัล
อ๋อ
feel นี้
ต่อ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 เลยค่ะต่อ
ขอบคุณค่ะ
โอเคเรียบร้อยขอบคุณครับ ครับ